อันนี้เสนอเมนูเด็ดตำบักหุ่ง ปลานิ่นปลานิ่นเผา บ่ต้องเว้าหลาย เดี๋ยวโซ่สเต็ปมันก่อนตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับปลานิ่นนี่เข้ากันดีดีเด้ ลองก่อนลองก่อนว่าตำบักหุ่งในเรื่องบ่ อืม หนังหนังไปหนึ่งหนังไปหนึ่ง มามากินหนังมันหนังหนังปลานิ่นแซ่บเกลืออำลำ อืม มีเบอร์ติดหนึ่งเปล่า แซ่บหลาย ผักอีเลิศ อ๋อใส่กับปลานิ่นทั้งหมดเนาะ เออ แซ่บเด้อเด้อ อืม กินยังไงให้มันอร่อยกินแบบอร่อยอร่อยอะเนี่ยแซ่บๆหน่อยแล้ว กินแบบให้พ่อแม่พี่น้องน้ำลายไหลหน่อย เอ้ยอุ้ย โอ้จับไหลลงเลย <laughs> อืม เอาห่อใส่ปลาหน่อยเร็วอืม กินไงกินยังไงให้พ่อแม่พี่น้องเราน้ำลายไหลหน่อย เอาดิซูสีปลาหน่อยดิลูก เออ เอาเอาเอาห่อห่อลงดูดิเห็นไหมเออ แซ่บปะ เออ อืม เอา เอากินดิแม่พญากินเข้าดูดิ เออ แม่พญาหิวแห้งว่ะสัตว์ เออ โอ้โหนะหลูดเลยหูดเลยโอ้หูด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 เลยนะบอก อืม ครบเสร็จ อ่าแซ่บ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  โอ้ลูกชายใหญ่เลย <laughs> ลูกชายใหญ่เลย หิวคือกันด้วย เออ สูบโบบ่ได้จะคนวะ เออ อันนี้มันเป็นเด็กหลัดเผาเนี่ยนะเด็กวัดถาดทอง <laughs> เนาะแซ่บๆโอ้แซ่บๆ เอ้ย ผัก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  ปลานิ่นกับตำหงนี่เขากันดีปลานังเนี่ยปลานิ่นกับตำหง อืมเอา ยำยำอยู่แซ่บด้วยพี่น้องแซ่บแซ่บ อ่า